สวัสดีครับช่างแล็กนะครับเจอกันคลิปประมาณนี้ก็ หลีกหนีไม่พ้นนะครับส่งงานนะครับผมLumira นะครับผม48โวลต์ 5K นะครับผมกำลังตอนนี้กำลัง test load อยู่ นี่ กินกระแสนะครับผม20แอมป์ ป้อนไป50โวลต์ นะครับตอนนี้ run อยู่ นี่โหลดอยู่900วัตต์นะครับผม test ต่อเนื่องมาสักพักแล้วนะครับผมเครื่องไม่ร้องไม่ระเบิดตูมตาม ถือว่าผ่านใช้งานได้นะครับผมลากยาวมา 1,000 วัตต์ต่อเนื่อง900 วัตต์ต่อเนื่องนะครับ ก็ AC input PV test แล้ว นะครับผมใช้งานได้นะครับผม ก็ อะไรล่ะก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับอ๋ออาการนะครับผมอาการเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าลูกน้องป้อนไฟเข้าเครื่องเกินนะครับผมไม่รู้ว่า เกินอีท่าไหนแล้วป้อนยังไงนะครับ อาจจะเป็นว่าเอาแบตระบบ96โวลต์มาป้อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าข้างในซีระเบิดกระจุยกระจายนะครับผม ก็ซีระเบิดมาเลยนะครับน่ากลัวมากเครื่องนี้นะครับแต่นะครับเสียไม่เยอะนะครับผมเสียแค่ซีระเบิดกับอย่างอื่นอีกเล็กน้อยตรวจสอบระบบนะครับผมเสียหายไม่เยอะ นะครับผมถือว่า ดวงดีมากนะครับผมป้อนไฟเข้าขนาดนี้ซีระเบิดแล้ว ไม่เป็นไรเลยนะครับระบบอย่างอื่น นะครับผมไม่เสียหายเทสหมดแล้วนะครับผม นะครับลูกค้าที่ส่งมาช่วงนี้ก็ มันอาจจะช้านิดนึงนะครับผมยังไงก็ รออดใจรอกันนิดนึงนะครับผมก็งานมัน ก็เยอะอยู่มันก็ทยอยทำช่างคนเดียวนะครับอาจจะทำได้ช้าหน่อยนึงก็ ยังไงก็ รอกันหน่อยนะครับผม ถ้ารีบนะครับผมก็คงต้องขอผ่านนะครับช่วงนี้ใครที่จะส่งงานมาช่วงนี้เดี๋ยวติดต่อมาคุยกันก่อนถ้ารีบมากก็คงจะต้องขอผ่านก่อนเพราะว่ามัน คิวก็ยังมีอยู่อีกเยอะอยู่นะครับผมแต่ทยอยทำออกเรื่อยๆนะครับผมเครื่องนี้ก็เสร็จแล้ว ก็อันนั้นเสร็จแล้ว 2-3 เครื่องINVT ด้วยนะครับผมไฮบริดอีก 2-3 เครื่องก็เริ่มทยอยออกเรื่อยๆแล้วนะครับผมเหลือไม่กี่เครื่อง นะครับผมก็กำลังเร่งงานออกนะครับ ช่วงนี้ก็ บางงานอาจจะไม่ได้รับนะครับเพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับและก็ ธุระเยอะมากด้วยอันนี้นะครับกำลังนะคิวต่อไปนะครับ บอร์ดจีนหม้อแปลงนะครับผม 24 MOSFET น่าจะประมาณนั้นนะครับ บอร์ดจีนพวกนี้นะครับซ่อมได้เหมือนกันแต่นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อน อะไรนะครับถ้ามันเสียเยอะมันก็อาจจะ ซ่อมจะคุ้มไม่คุ้มก็ลูกค้าก็ต้องตัดสินใจกันเองเพราะว่านะครับ ตอนที่ซื้อมาน่ะราคามันเป็นราคาโรงงานนะครับผมได้ต้นทุนมาต่ำอาจจะบอร์ดประมาณ 2-3 พันอะไรประมาณนี้แต่เวลาซ่อมนะครับอะไรพวกนี้ ซื้อปีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เบอร์แท้นะครับตก100 กว่าบาทนะครับผม IHY 4008นะครับ ราคาเป็นร้อยนะครับเบอร์แท้นะครับอันนี้ย้ำว่าของแท้นะครับ 40-50 บาทนี่ใครซื้อมาต้องเช็คดูหน่อยว่าของแท้หรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ใช่ของแท้ใส่ไปเดี๋ยวก็ระเบิดตูมตามมาอีกนะครับไม่จบนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้า นะครับรื้อมาแบบนี้ ใส่มาแบบนี้เลยนะครับ ที่จริงแล้ว MOSFET ผมจะใส่ไว้ที่ บอร์ดแล้วค่อยเอา heatsink มายึดทีหลังนะครับถ้าเอามายึดติด heatsink แบบนี้แล้วเอาไปใส่บอร์ดทีหลังมันลำบากมาก เพราะฉะนั้นใส่มาแบบนี้ผมก็ต้องรื้อออกอยู่ดีนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับผม บอกว่าอยากซ่อมเองก็เลยรื้อมาก่อนเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันจะรอดไหมครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ รื้อมาเยอะพอสมควรนะครับรู้สึกจะเป็นฟ้าขาว เครื่องใดเครื่องไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม โอเคก็คงไม่มีอะไรมากพาทัวร์นิดหน่อยนะครับชมความรกรุงรังของ ร้านนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ